โอ้ยนาอันคะแพทอะเขาเอากระเป๋าใบเนี้ยที่นาอันยืมของแม่หนูมามาคุยโมโอ้อวดเพื่อนๆมาคุยของพวกหนูว่าเดี๋ยวนี้แม่ฉันอะรวยแล้วเงินเดือนเป็นแสน
ฮะ นี่ยายแพทแกทำอะไรของแกเนี่ยแม่บอกแล้วไม่ใช่เหรอว่าห้ามหยิบกระเป๋าใบเนี้ยโหถ้ามันพังเนี่ยแม่ไม่มีเงินรับผิดชอบนะแพงซะด้วยเนี่ย
เฮ้ยแพททำไมเธอทำแบบเนี้ยแล้วเธอทำไปทำไมอ่ะคือเธอนอกจากเธอจะโกหกพวกเราแล้วอ่ะเธอยังโกหกตัวเองด้วยนะแพทเธอทำไปทำไมอ่ะ
อืม อุ้ยสีนี้ก็สวย ไหนเลือกอ้าวแม่
ทำอะไรอยู่อะลูก
โอ้ยหนูกำลังซ้อมแต่งหน้าอยู่อะค่ะแม่เย็นเนี้ยหนูมีไปนัดกินเลี้ยงกับเพื่อนสมัยประถมอะค่ะ
เดี๋ยวนะ นี่มันยังเช้าอยู่เลยนะ แล้วนัดกินมือค่ำไม่ใช่หรอ ซ้อมตั้งแต่ตอนนี้เนี่ยนะ
เออก็มันต้องลองสีลิปก่อนอ่ะไหนลองดูนะคะแม่นี่เดี๋ยวหนูจะลองดูเอาสีไหนดี
เอออันนี้
สีนี้อ่า
หืม ทุกอันนี้มันสีเข้มไปหมดนะลูก
ใช่เสืออันนี้อันนี้เป็นสีที่ทาอยู่ใช่
อันนี้ที่ทาอยู่เหรอ เอออันเนี้ยอันเนี้ยดีสุดละ
อันนี้เป็นสีอ่อนๆไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ต้องสีเข้มกว่านี้นี่ไม่ได้ลองอันนี้สิคะแม่
ก็มัน ไม่ดีแล้วดีแล้วโอ้โห อันนั้นอันนั้นมัน่ไม่ได้นะลูก
นี นี่ชึบชึบนี่เอาสีนี้ไหมคะแม่
โอ้โห
หุยลืมไปเลยค่ะแม่มันจะต้องมีกระเป๋าด้วยหนูขอยืมกระเป๋าแม่ใบหนึ่งนะคะ
อะไร เออเออจะไปดูกระเป๋าเช็ดเช็ดลิปสติกก่อน
โอ้ยแม่คะแม่คะหนูขอกระเป๋าชาแนลของแม่ใบหนึ่ง
หยุดเลยค่ะ ห้ามแตะต้องเด็ดขาด นี่ตู้นี้ไม่ให้เลยไม่ให้จับ
งั้นอันนี้ได้ไหมคะอันนี้อันนี้
ไม่ได้นี่ก็ไม่ได้ หนูซุ่มซ่ามจะตายแล้วทำกระเป๋าแม่พังนะสิ
โอ้แม่เก็บไว้ไม่เห็นเคยได้ใช้เลยงั้นกระเป๋าตังค์พวกนี้เยอะแยะเต็มหมดเลยเนี่ยได้ไหมคะ
แม่เอาไว้เอาไว้โชว์ไว้โชว์หรือบางทีออกงานไงแต่ว่าไม่ใช่ก็หนูยังเป็นเด็กนี่ถ้าหนูออกไปนะหนูจะต้องทำแบบน้ำหกใส่หรือทำแบบสปาเกตตี้ซอสหกใส่แน่ๆเลยอ่ะ
น่า
ซุ่มซ่ามแบบหนูอ่ะ
ถ้างั้นใบนี้ได้ไหมคะแม่อุ้ยเหมือนของลิซ่าเล
ไม่ได้ไม่ได้น้องพิมพ์แม่บอกเลยนะห้ามเอาไปหนูจะหยิบมาลองมาเล่นที่บ้านได้แต่ห้ามเอาออกนอกบ้านเด็ดขาดเพราะว่าแม่ไม่ไว้ใจ
ย สวยไหม โอ้แม่ นี่ไปลองดูสิ
ดูไม่เชื่ออีกโอ้ยพิมพ์
ไหนดูสิ
น้องพิมพ์ดูโอ้ย
อุ้ยสวยชอบใบนี้จังเลยอ่ะ
อ่ะสะพายเล่นไปเลยชอบใช่ไหมโอ้โหตลกละตลกละทำดีๆสินี่มันไม่ใช่ใบถูกๆนะ
อืม ค่ะแม่ นี่โอ้โห
นี่ หิวแล้วกลางวันแล้วยังไม่ได้ไปซื้อข้าวเลยแม่จะไปตลาดจะกินอะไร
อ๋อ เออก๋วยเตี๋ยวก็ได้ค่ะแม่
ก๋วยเตี๋ยวอะไรก๋วยเตี๋ยวน้ำต้มยำ
ได้ค่ะได้ค่ะ
และไอ้ที่ละเกะละกะลองไว้เนี่ย
เดี๋ยวเก็บค่ะเดี๋ยวเก็บ
และอันนี้เอาไปไว้ที่เดิมห้ามทำเสียหาย
ค่ะ ค่ะ ค่ะบ๊ายบายบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ
โอ้ย
แม่ไม่อยู่แล้วไปลองกระเป๋าชาแนลดีกว่า ไหนดูสิ อุ้ยสีครีมก็สวยนะเนี่ยอุ้ยสีดำก็สวยอ่ะอือหือไหนดูสิใบไหนสวยสุด กระเป เลอะเล็บเฮ้ยทำไงดีเนี่ยเฮ้ยเช็ดก่อนเช็ดก่อนเช็ดก่อนเฮ้ยทำไมกลับมาน่าตายแน่เลยเฮ้ยทำไมดียิ่งเช็ดมันยิ่งเลอะ เฮ้ยสองใบนี้ห้ามเลอะเด็ดขาดวางไว้ก่อนวางไว้ก่อน เฮ้ยทำไมดีเนี่ย เฮ้ย โอ้ยทำไงดีเนี่ย ยิ่งเช็ดมันยิ่งเลอะแล้วเช็ดก็ไม่ออกแล้วอะ โชคดีนะที่เลอะที่ตูดอะแม่ไม่เห็นหรอกปกติแม่ก็ไม่ค่อยได้ใช้อยู่แล้ว เอาไปวางก่อนดีกว่า เฮ้ย ขอให้แม่ไม่เห็นด้วยเถิดสาธุ เฮ้ย ไปดีกว่า
โห บ้านพี่กวางสวยเหมือนกันนะคะเนี่ย
ใช่แต่ว่ากว่าจะได้แบบนี้เนี่ยแทบแย่เลยนะผู้รับเหมาเทไม่รู้กี่ครั้งต่อกี่ครั้งอ่ะเหนื่อยมากเลยอ่ะน้องพิมพ์น้องพิมพ์นี่นี่นี่อันนี้มานี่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 นี่ลูกสาวพี่เป็นไง
สวัสดีค่ะ
ตัวโตกว่าพี่แล้วอันนี้น้าอันน้าอันเนี่ยเป็นเพื่อนรุ่นน้องแม่ตั้งแต่สมัยอยู่ราชบุรีเลยนะเอ้ยตอนเด็กๆอ่ะสนิทกันมากเล่นกันมาตั้งแต่เด็กเลย
อืม
อืม
ใช่ค่ะ
สวัสดีจ้า
แม่งั้นหนูไปทำการบ้านฟิสิกส์ก่อนนะคะเหลืออีกตั้งเยอะอะ
อ๋อเดี๋ยวเย็นนี้จะไปงานเลี้ยงด้วยนี่
เออใช่ค่ะ
รีบไปทำเลยรีบไปทำเลยนี่อันเดี๋ยวพี่พาไปดูในห้องนะป่ะ นี่อันนี้เป็นห้องแต่งตัวพี่ก็ทำเป็นแบบนี้จะได้แบบโชว์ของโชว์อะไรได้ด้วย นี่เปิดดูได้นะเปิดดูได้อ่าเปิดดูได้เลย
อุ้ยใบนี้สวยมากเลยพี่กวาง
อืม
อืมอยากมีแบบเนี้ยแต่ว่าพรุ่งนี้ต้องไปงานแต่งแล้วอะแต่ว่ากะว่าไม่สะพายอะไรไปเลย
เนี่ย อ้าวทำไมอ่ะ
ก็ไม่มีกระเป๋าเลยอะพี่
จริงเหรอ
ใช
เฮ้ยพี่ว่านะเอางี้ให้ยืมใบเนี่ยให้ยืมได้ไม่เป็นไร
่
เนี่ยเหมาะกับอันเนี่ยลองสะพายซินี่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 
เออไม่เป็นไรอะ
เนี่ยน่ารักดีเนี่ยเนี่ยเนี่ยสะพายซิ เอ้ยเหมาะกับอันให้ยืมได้จะบอกอะไรให้พี่ซื้อมาเนี่ยก็โชว์ไว้ไม่ค่อยได้ใช้เลยอันช่วยเอาไปแบ่งใช้บ้างเอาไปโชว์นิดนึงเอาไปใส่สะพายโชว์เสร็จแล้วค่อยมาคืน
ฉันเกรงใจอะ
ไม่เป็นไรถ้าเป็นคนอื่นพี่ก็ไม่ให้หรอกนี่เป็นอันไง
ไม่เป็นไรหรอก
ไม่เป็นไรไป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 พี่อยากให้
อืม
อืม
ขอบคุณนะคะ
อืมน่ารักดี
แม่วันนี้มีนัดไปกินข้าวกับเพื่อนเก่าอ่ะใส่ชุดนี้อีกแล้วอ่ะ
ทำไมอะแม่ว่าก็น่ารักดีออก
ใส่มาเป็นสิบงานแล้วน่าเบื่อ
ชุดสวยๆอะใส่ซ้ำก็ได้ไม่มีใครว่าหรอก
โอ๊ยแล้วแม่จะไปเข้าใจได้ไงล่ะอายอ่ะเข้าใจไหมอาย เนี่ยแล้วไปทันทีอ่ะก็ซื้อรองเท้าใหม่เสื้อใหม่กางเกงใหม่กระเป๋าใหม่
นี่จะเอานู่นจะเอานี่เนี่ยแม่มีเงินซื้อให้ที่ไหนอะค่าน้ำค่าไฟเนี่ยแม่ก็เพิ่งหามาได้รู้ไหมจะโดนตัดไฟอยู่แล้ว
โอ้ย
พรุ่งนี้แม่ไปงานลูกสาวผู้จัดการนะ แม่ยังต้องไปยืมกระเป๋าเข้ามาเลยเนี่ย
เฮ้ยกระเป๋าแบรนด์เนมนี่
ห้ามมาจับเลยรู้ไหมมันแพงแค่ไหนเนี่ย
ก็ต้องรู้สิเนี่ยใบละเกือบแสนเลยนะ
ก็นั่นสิถ้าจับแล้วพังขึ้นมาเนี่ยสวยแย่เลยไม่มีตังค์ซื้อใช้คืนเขาเนี่ย
ขอยืม ยืมวันหนึ่ง
ไม่ได้ ห้ามยุ่งอ่ะ
ห้ามยุ่ง แม่ใช้พรุ่งนี้แต่ฉันใช้วันนี้ฉันขอยืมก่อนแล้วกันนะ
อุ้ยสวยหึ
พิมพ์ ฉันว่าเราไม่น่าเลือกมาร้านนี้เลยอ่ะ
ทำไมอ่ะ
ก็เธอคิดดูดิถ้าแพทมาแพทจะจ่ายไหวเหรอ
เออจริงด้วย อืมก็ฉันลืมไปนี่ว่าแพทแบบ จะต้องลำบากในการจ่ายคือฉันก็ดูรีวิวใน TikTok ดูสิมีแต่ของน่ากินน่ากินทั้งนั้นเลยฉันก็เลย จองร้านนี้มาเลยอ่ะ
เออ
เออเราทำไงอ่ะ
งั้น เอางี้ไหมเธอก็รีบกินให้หมดเลยแล้วก็เปลี่ยนร้านกัน
เออเอองั้นเรารีบกินกันเถอะจะได้เปลี่ยนร้านกันเนาะเนาะเนาะ
ฉันมาแล้วเพื่อนๆสวัสดีเพื่อนๆมากันนานหรือยังเนี่ย
หวัดดี
สวัสดีแพท
มาได้แป๊บเดียวแหละเนาะเนาะเออ
เออมาเพิ่งเพิ่งมาเลย
สั่งเค้กกันไปแล้วเหรอฉันขอสั่งบ้างดิ
เดี๋ยวเดี๋ยว
เออ
คือ เราว่าจะเปลี่ยนร้านกันอ่ะ
เออใช่ใช่เราว่าจะเปลี่ยนร้านนะแบบ
เอ้า เปลี่ยนทำไมอ่ะ
ก็เค้กร้านนี้มันราคาสูงเวอร์เลยแพท
ฉันกลัวว่าเธอจะจ่ายไม่
นี่เธอดูถูกฉันเหรอ
เปล่าเปล่าเปล่าไม่ได้ดูถูก
เปล่า
นี่พวกเธอรู้ไหมว่าฉันอะไม่เหมือนเดิมแล้วตอนเนี้ยแม่ฉันอะได้เลื่อนขั้นเงินเดือนแบบเยอะเยอะเป็นแสนเลยแล้วนี่แม่ฉันซื้อให้เห็นไหมดูแบรนด์เนมที่ลิซ่าใช้อะเคยเห็นเปล่า
โอ้ย
เนี่ยพิมพ์แม่ฉันอะแบบแบบซื้อให้อะเป็นของส่วนตัวฉันเลยนะราคาก็เกือบเกือบแปดหมื่นมั้ง
อุ้ยแพท
โห
ดีมากเลยอ่ะขอดูหน่อยได้ปะ
เออจับจับได้จับได้จับได้เอาไปแขวนอะไรก็ได้นะฉันไม่ห่วงเดี๋ยวแม่ฉันก็ซื้ออีกสองสามใบอะ
อุ้ย อุ้ยแบบ อุ้ยแบบรู้สึกแบบ
โห
ชายมากน่ารักอ่ะอุ้ยไปแบบ น่ารักมากเลยอ่ะ
ไหนฉันขอดูบ้างได้ปะ
ได้ได้ได้ดูดิ
โอ้โหย
พิมพ์มีอะไรปะเนี่ย
อ๋อไม่มีอะไรไม่มีอะไรอ่ะแพทคืน
โอเคโอเค
เออเดี๋ยวฉันขอดูไปเข้าห้องน้ำก่อนนะ
อ่าอ่าอ่าไปไปไป
ฮัลโหลแม่
เอาว่าไงโทรมาทำไมอะลูก
กระเป๋าเซลีนสีครีมที่ลิซ่าใช้อ่ะอยู่อยู่บ้านเราไหมคะแม่
ไปที่หนูมาสะพายเล่นเมื่อเช้าเหรอ
ใช่ใช่ใช่ค่ะใช่ค่ะ
เอ้าก็แม่ให้เพื่อนยืมไป
เพื่อนไหนคะแม่
เอ้าก็น้าอ่านไงน้าอ่านที่แม่เรียกหนูมา
สวัสดีที่บอกว่าเป็นเพื่อนเก่าแม่น่ะ
ใช่เหรอคะ ไม่ได้อยู่ที่บ้านแน่ๆใช่ไหมคะ
ไม่ใช่ให้นะอันยืมไปไงทำไมอ่ะมีอะไรเหรอลูก
เปล่าเปล่าไม่มีอะไรค่ะแม่ งั้นแค่นี้นะคะ
ค่ะ
อันเนี้ยแม่ฉันอะพาไปเลือกซื้อเองกับมือเลยนะ ตอนแรกฉันว่าจะเอาชาแนลอะแต่ว่าแม่บอกว่าไม่เหมาะเอาเลยก็เลยเอาซีลีนมา
อุ้ยจริงเหรออุ้ยรวยมากรวยแบบเลิศเลิศเลย
ฉันก็บอกแล้วฉันไม่เหมือนเมื่อก่อน
เออฉันขอโทษนะ
อ้าวเพื่อนๆฉันมาแล้วอืม
อ้าวพิมพ์เธอไปเข้าห้องน้ำถึงไหนมาเนี่ยทำไมนานจังเลย
อ๋อพอดีช่วงนี้ฉันเอิ่มท้องไม่ค่อยดีอ่ะ
อ๋อ
เออเออแพทแพท
หืม
ว่าแต่แม่เธออะชื่ออะไรหรอ
อันไง
อืมชัด
ถามทำไมอ่ะ
อ๋อ ถามทำไมอะเหรอ ก็กระเป๋าใบเนี้ย ของแม่ฉันไง
เฮ้ย ของฉัน
เออเดี๋ยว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 พิมพ์แล้วทำไมอยู่ๆเธอถึงไปบอกว่ากระเป๋าใบเนี้ยเป็นของแม่เธอ
ก็นี่ไง เห็นไหม นี่มันมีตำหนิอยู่ตรงนี้ ซึ่งเป็นรอยลิปสติก ที่ฉันเป็นคนทำเองเมื่อเช้านี้
เธอจะบ้าเหรอ ถ้าเธออยากได้เธอก็ไปบอกแม่เธอเองสิ แล้วมาถามอะไรเนี่ย เป่าแม่เธออะไรของเธอเนี่ย
ก็นี่กระเป๋าแม่ฉันจริงๆ เมื่อเช้าอ่ะฉันลองลิปสติก แล้วฉันทำเลอะแล้วฉันก็รีบเช็ดแต่มันเป็นรอยแบบนี้ฉันจำได้
ของฉัน
เออ
โอ้ยมันเป็นของแม่ฉันจริงๆของแม่ฉัน
ของฉัน ก็แม่ฉันเป็นคนซื้อมาเนี่ยของฉัน
ของแม่ ฉัน ของแม่ฉัน
ของฉัน แม่
อยู่นี่เองดีนะร้านอยู่ใกล้บ้านเนี่ยฉันบอกแล้วใช่ไหมห้ามยุ่ง รู้ไหมมันแพงแค่ไหนเนี่ย ขืนมันพังไปนะฉันไม่มีเงินใช้แน่ แม่บอกแล้วใช่ไหมว่า แม่ยืมเพื่อนมา
เพื่อน เพื่อนแม่
<coughs> สวัสดีค่ะนาอัน
เออเออ นี่ลูกพี่กวางนี่
โอ้ยนาอันคะ แพทอะเขาเอากระเป๋าใบเนี้ยที่นาอันยืมของแม่หนูมา มาคุยโมโอ้อวดเพื่อนๆมาคุยข่มพวกหนูว่าเดี๋ยวนี้แม่ฉันอะรวยแล้วเงินเดือนเป็นแสนก็เลยซื้อกระเป๋าใบเนี้ยให้ฉันเองเป็นของส่วนตัวฉันเลยอย่างเงี้ยค่ะ
ฮะ นี่ยายแพทแกทำอะไรของแกเนี่ย แม่บอกแล้วไม่ใช่เหรอว่าห้ามยุ่งกระเป๋าใบเนี้ย ถ้ามันพังนี่แม่ไม่มีเงินรับผิดชอบนะแพงซะด้วยเนี่ย มันน่าหยิกจริงๆเลย
โอ๊ ยแม
หยิกให้หลังเขียวเลย่
เฮ้ยแพททำไมเธอทำแบบเนี้ยแล้วเธอทำไปทำไมอ่ะคือเธอนอกจากเธอจะโกหกพวกเราแล้วอ่ะเธอยังโกหกตัวเองด้วยนะแพทเธอทำไปทำไมอ่ะ
อืม
ฉันกลัวว่าพวกเธอจะไม่คบกับฉันรังเกียจฉันนะสิ
โอ้ยแพททั้งหมดอะเธอคิดไปเองนะเพื่อนๆอะไม่มีใครคิดแบบนั้นซะหน่อยใช่ไหม
ใช่แพทแล้วถ้าพวกฉันคบกับเธอเพราะเงินอ่ะนะฉันไม่มีทางคบกับเธอถึงทุกวันนี้หรอกนะ
จริง
เอ้ยพวกเธอฉันขอโทษนะพวกเธอฉันฉันจะไม่ทำอีกแล้วว่าพวกเธออย่าเกลียดฉันเลยนะ
ไม่เป็นไรไม่มีใครโกรธเธอ
ไม่เป็นไร
หนูขอโทษนะ
หรอก
ไม่มีใครเกลียดเธอด้วย
ไม่เป็นไรแพทไม่เป็นไร
หนูหนูขอโทษนะแม่ โอ๊
ยังไงแกก็ต้องถูกลงโทษ
ยแม่เจ็บเจ็บ
ไปกลับบ้ อ๋อน้องพิมพ์
คะ
นะฝากคืนแม่หน่อยนะน้าไม่ยืมแล้วอ่ะ
เออโอเคได้เลยค่ะขอบคุณมากเลยนะคะ
ไป
โอ๊
กลับบ้าน
ย
เคลียร์กันยาวแน่งานนี้
แพท โชคดีนะบ๊ายบาย
บ๊ายบายเจอกันใหม่นะแพท
ไหนๆก็ไหนๆแล้ว ขอยืมแม่สะพายต่อเลยแล้วกัน
แหมเธอเนี่ยนะพิมพ์